ทุกคนสวัสดีครับ นี่คือภูวา เป็นหลังๆภูวารีสอร์ททุกคน ตอนเช้าๆเลยทุกคนจ๋าสวยมากตื่นเช้ามามีกลิ่นหอมเสียงนกค่ะ หอมดอกไม้ดูสิเราชอบดอกนี้มากเลย สวยมีความเป็นทั้งดอก ตูมดอกบาน ดอกที่จะเป็นเมล็ดแก่โรยรา เพื่อจะเติบโตต่อไปที่ฮะทุกคนสวยมากเป็นหลังๆนะฮะมีความเป็นส่วนตัว อยู่ตรงเดินข้ามถนนมาก็จะเจอเลยภูวาจากสถานีรถไฟอยุธยานะครับเมืองมรดกโลกส่วนใหญ่เวลาใครมาอยุธยาอุยตายแล้วดูต้นนี้สิเขาก็จะข้ามไปทางฝั่งของ ฝั่งแม่น้ำป่าสักไปในเมืองเลยใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยเป็นแม่น้ำป่าสักมีท่าเรือตรงหน้ารถไฟค่ะเดินไปห้าสิบเมตรนะฮะทุกคนก็จะมีท่าเรือข้ามไปเลยถึงตลาดเจ้าพรหมทุกคนว้ายดอกกุหลาบสวยมากทุกคนครับ เสียงนกสุดยอดจริงๆเลยทุกคนดูสิ กุหลาบสีชมพู นะฮะนี่ฮะ สีชมพู สีเหลืองโอโรส สีแดงทุกคน เราเดินทางเข้าไปในซอยนี้ก็ได้ ตรงใกล้ๆตรงนี้จะไปจริงๆไปวัดกล้วยก็ได้วัดเกาะแก้วลอดใต้สะพานปรีดีดำรงสะพานนเรศวรสะพานสามสะพานเอกาทศรสสามแห่งรวมกันนะฮะถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาทางสะพานไปก็จะไปอุทยานประวัติศาสตร์ไปคลองมะขามเรียงอะไรประมาณนี้ฮะทุกคนแล้วไปเจ้าพรหมได้อีกทางหนึ่งก็ข้ามถนนไปขับรถไปแต่ถ้าเดินไปลอดใต้สะพานไปจะไปวัดเกาะแก้วได้ วัดกล้วยได้ทุกคนนี่ฮะเป็นหลังๆสงบมากโรแมนติกทุกคน เช้าๆแต่ถ้าเราออกจากภูวารีสอร์ทเลี้ยวซ้ายไปใช่ไหมเป็นวัดอะไรไหนทวนอีกรอบหนึ่งซิวัดหลวงพ่อดำ นะฮะก็คือวัดธรรมนิยมเดินไปก็วัดป่าโคประมาณสองกิโลทุกคนวัดป่าโค นะฮะติดแม่น้ำป่าสักเหมือนกันทุกคน นะสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายแล้วก็ไปอีกนิดนึงประมาณกิโลกว่าๆทุกคนก็จะเป็นวัด วัดอะไร วัดไผ่โสมนรินทร์ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่แบบว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของกรุงศรีอยุธยานะฮะทุกคนดูสวยมาก อ้ายดอกพุตานใช่ไหมอันนี้เขาเรียกดอกพุตานใช่ไหมครับ สวยมากทุกคน ต้นไม้หายากทุกคนลีลาวดีลั่นทมฝนลงเม็ดนะทุกคนเราว่าจะไปวัดเสนาสนาราม ราชวรวิหารลงท้ายว่าราชวรวิหารนะฮะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกทุกคน นะครับซึ่งวัดอารามหลวงชั้นเอกเราย้ำบ่อยๆนะฮะว่าที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็จะมีวัดอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารแต่ถ้าเกิดใครไปเชียงใหม่ก็จะมีลงท้ายว่าวรมหาวิหารก็เป็นวัดพระสิงห์เชียงใหม่ใช่ไหมแล้วก็วัดวัดใหญ่ วัดใหญ่พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกก็เป็นชนิดวรมหาวิหารไม่มีคำว่าราชนะ อ่ะแต่ชนิดที่ยาวเฟื้อยกว่านี้กว่าสองชนิดนี้ก็เป็นวัดโพวัดอรุณวัดพระพุทธบาทสระบุรีก็จะลงท้ายว่าราชวรมหาวิหารซึ่งครบเลยมีทั้งราชมีทั้งมหาเลยทุกคนเป็นพระอารามหลวงทั้งสามชนิดที่ลงท้ายนามสกุลต่างกันออกไปแต่เป็นชนิดเอกพระอารามหลวงชั้นเอกโอ้ยดูสิทุกคนจ๋านี่คือเวลาจะมาเช็คอินต้องมาหลังนี้ค่ะทุกคน นะฮะแล้วก็เนี่ยหารถไฟเห็นไหมข้างนอกเนี่ยที่มีรถวิ่งเนี่ยก็เป็นรถไฟเลย นี่นี่สวยมากทุกคนจ๋า ไหนลองดมสินี่เพิ่งบานนะเนี่ย อืมหอมมาก แต่หอมจริงๆนี่ฮะที่เป็นลานตรงนี้นะฮะ เลี้ยวซ้ายก็ไปวัดอะไรวัดธรรมนิยมวัด ป่าโค ที่บอกนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะไปไหนเราจะข้ามเรือเนาะ ดูสิคืนนี้เป็นคืนที่สามแล้วอีกคืนหนึ่งที่เราจะต้องเอ่อออกจากที่นี่แบบว่าโอ้โหไวมากแล้วก็แต่เราก็ถ่ายอะไรให้อยู่ตลอดเวลาให้กับชาวโลกรู้ว่าเรามาภูวา นะฮะเมื่อวานเราก็เดินทางไปคือการเดินทางถ้าเกิดเรานั่งรถสองแถวเนี่ยก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์อีกแบบหนึ่งนะฮะทุกคน นะฮะแล้วก็ลบ memory ชาร์จแบตนะฮะโพสให้ชาวโลกรู้ ให้คุ้มค่ากับการที่เราได้มาเยือนเมืองกรุงเก่าไม่ได้มาบ่อยใช่ไหมทุกคน นะฮะทุกคนจ๋านี่บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนทุกคนจ๋านี่คือภูวาเดี๋ยวอาจจะไปวัดเสนาใช่ไหมเขาบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งแถวๆนั้นอร่อยนะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะบอกต่อให้ชาวโลกรู้ว่าเรามีสิ่งดีๆนอกจากอุทยานประวัติศาสตร์นอกจากปลาตะพงตะเพียนกุ้งก้ามกรามใช่ไหมที่เป็นสัตว์สัญลักษณ์ของจังหวัดอยุธยานอกจากจะมีดอกสโหน่แต่เรายังไม่เห็นดอกสโหน่ไอ้ดอกอะไรสีเหลืองๆทุกคนนี่นี่นี่อันนี้ดอกอะไรอ่ะสีเหลือง อ๋อกำลังจะบานทุกคน นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศสุดยอด นอนสบายมากเตียงนอนสบายห่มอุ่นมากทุกคน นะฮะครบครันเลย เนี่ยสถานีรถไฟเห็นไหมออกมาเจอสถานีรถไฟเลยแต่ว่าเหมือนอยู่อีกคนละโลกกับรถไฟไม่มีความเอ่อเสียงรบกวนใดๆเลยนะนอนสงบมากมีความสุขที่สุดนะฮะเนี่ยฮะบอกต่อสิ่งดีๆเดินไปนิดเดียวก็จะเป็นวัดหลวงพ่อดำทุกคนริมแม่น้ำป่าสักเช่นเดียวกันอยากให้ทุกคนได้มาจังเลยนะฮะ นี่ฮะเดินไปเห็นไหมเห็นสะพานปรีดีธำรงสะพานนเรศวรสะพานเอกาสามสะพานฮะ นะฮะข้ามแม่น้ำป่าสักเลี้ยวขวาไปในเมืองอุทยานประวัติศาสตร์วัดราชบพิตรนะฮะวัดมหาธาตุแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะเลี้ยวซ้ายนะฮะตรงสุดตรงนั้นก่อนจะเลี้ยวซ้ายก็จะเจอวัดพิชัยสงครามทุกคนวัดนามมงคล นะฮะเลี้ยวซ้ายตรงสะพานตรงนั้นก็จะไป เอ่อวัดอะไรฮะวัดสามปลื้มนะฮะแล้วเลยไปหน่อยก็จะเป็นเอ่อวัดใหญ่ชัยมงคลทุกคน